สวัสดีครับแหม ก็มาพบกับผมแบงค์ ASSA ครับ และวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับ ผมมากับน้องอีฟด้วยแต่น้อง
อ่า
ดูหน้าน้องอีฟนะครับ
อีฟอาสาเนี่
นี่ โอเค
ย เห็นไหมเนี่ย
ก็คือวันนี้เรามีทริปที่จะมา ดูสถานที่วังตะไคร้กัน เราจะมาแนะนำว่าวังตะไคร้เนี่ย สถานที่เป็นยังไงบ้าง แล้วก็น่าสนใจน่าที่จะมาเที่ยวกันแค่ไหน ก็เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
เย้ไปเลยครับ เย้
เอาละครับ
เอาละครับ
นี่ก็คือ บัตรที่เราไปเสียกันมาคนละ10 บาท นะเกิดมายังไม่เคยเข้ากันเลย
ใช่ที่บ้าน2 กิโล
บ้านอยู่นครนายก
ก็ไม่เคยเข้า
เดี๋ยว เราไปดูว่าข้างในเป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
ใช่ครับ
ครับ จากทางที่เราเดินกันครับครูอีฟคิดว่ามันจะสักกี่กิโลดีครับ
โอ้
ที่เราจะเดินกันเข้าไป
ต้องมา100 กิโลได้เหรอคุณ
สักประมาณ100 กิโลเลยนะครับ
100 กิโล
อ๋อ นี่ครับตอนนี้ก็ ถ้าเกิดว่าเราเอารถยนต์มานะครับ เสียท่านละ150 บาทนะครับ
คันละครับคันละ100
คันละ 150 บาทครับ
ถ้าเกินจำนวนคนที่เขากำหนดก็คนละ10 บาท
กำหนดอยู่ที่8ท่านนะครับ
แปดพัน
ถ้าเกิน8ท่านก็คนละ10 บาทครับแหมตอนนี้ก็มีรถขับเข้าไปแหมอิจฉาจริงๆเลยครับ
ตอนนี้เราเดินเข้าครับเราเดินเข้าเดินเสร็จแค่10 บาทต่อคนนะ
ใช่ครับ รู้สึกว่าเราคิดผิดหรือเปล่ารู้สึกทางมันไกลเหลือเกิน
ใช่แล้ว
แต่ไม่เป็นไรครับเดินกันต่อไปครับ
ก็ตรงนี้ก็จอดรถค่ะจอดได้เรื่อยๆ ถ้ามันไม่มีป้ายห้ามจอดก็จอดได้
โอเคครับ
แค่นั้นแหละ
โอ้จัดไปครับ เราก็เดินเข้ามาข้างในวังตะไคร้ครับ ก็จะเห็นมี พี่ๆน้องๆที่นครนายกหรือว่าจะเป็นต่างจังหวัดเนี่ยเข้ามาเที่ยวกัน ก็ ตอนนี้ก็จะเห็นว่ามีรถลองแพนกล้องดูครับ ตอนนี้ก็มีรถมากมายทั้งรถบัสรถทัวร์รถกระบะ มีผู้คน ลอง เดี๋ยวลองไปดูข้างหลังครับ
ข้างหลังครับ
ข้างหลังนะครับ ข้างหลังนี้ก็คือจะเป็นพวกร้าน ขายเสื้อขายกางเกงนะครับ มีอาหาร ไก่ย่างส้มตำอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็จะมีพอตรงไปทางด้านนี้ครับ
ครับ
จะเป็นสุขาชายหญิง
จะบอกทำไม
สุขาชายหญิง
จะบอกทำไม
เผื่อหาไม่เจอครับ
เอ้
เผื่อมาแล้วหาไม่เจอเราก็บอกกันไว้ก่อนครับ
ย โอเคครับ
ซึ่งแน่นอนครับเป็นธรรมเนียมของทุกที่ครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตก ไม่ว่าจะเป็นแก่งอะไรเงี้ย เวลาเข้าสุขาเราก็เตรียมเหรียญกันไว้ด้วย2 บาท3
นะ
บาทก็ว่ากันไป
เป็นบอร์ดแนะนำนะครับของเรียงวังตะไคร้ว่าสร้างมาเมื่อไหร่สร้างมาทำไม <laughs> แล้ววิธีการรักษาความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวทำยังไงบ้างเขาบอกว่าจะจัดให้มีเจ้าหน้าที่นะนี่เห็นปะ ตามนี้เลยครับแล้วก็เป็นสถานที่ครับสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดนครนายก ทั้งจังหวัดหรือเปล่า
เกือบทั้งจังหวัดครับ
เกือบทั้งจังหวัดเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวค่ะครูแบงค์
ครับลองดูทางด้านขวานะครับจะเห็นว่าจะมีกรงอะไรอยู่หรือเปล่า
กองอะไรอ่ะ
มีกรงอะไร
เข้าไปดูเข้าไปดู
น่าสนใจทีเดียวครับผมดูคร่าวๆ
ปุ๊บ ไอ้ยะเหมือนครูแบงค์เลยนั่นมันตัวอะไร
ช่างสง่างามจริงๆเลยครับคุณอีฟครับ
ไอ้ยะมันคืออะไรครับครูแบงค์
นี่ นกยูงครับผม
นกยุง
อ้าวไม่ใช่นกยูงครับมานี่ครับเรารู้แล้วครับว่าคืออะไรครับ
มันคือ
นกจิกครับ
ไอ้ยะ
ไอ้ยะ
ล้ำนะคะครูแบงค์
ตอนนี้ ผมเพิ่งรู้ครับว่าสัตว์ที่อยู่ในประเทศของเรามีนกจิกอยู่ด้วยนะครับผมคิดว่าประเทศอื่นก็คงจะไม่มีนะครับ
เออมาดูหน้าตาของนกจิกนะคะว่าเป็นยังไงนกจิกของครูแบงค์
ตอนนี้
เออ
ดูเหมือน
กำลังจิกขนอยู่เลย
อยากจะให้เขารำแผนให้ดูเอาโชว์หน่อยได้ไหมแจ๊ ไม่โชว์ครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไป ที่อื่นกันต่อดีกว่า
เราจะสังเกตนะครับจะมีคนมาปูเสื่อนอนเล่นกันอยู่แถวนี้นะเพราะว่ามันร่มเย็นมากเลยมีต้นไม้แผ่กิ่งก้าน
ผมคิดว่าที่นี่ถ้าเกิดว่า
เต็มไปหมด
อย่างไม่ใช่วันหยุดหรือวันธรรมดาเนี่ยครับถ้าเกิดว่าเราแบบเอ้ยอยากจะได้บรรยากาศดีๆ
ใช่
เราเสียสักแค่คนละ10 บาทเองครับ
เดินเข้ามาครับ
เราก็สามารถที่จะเข้ามานั่งเข้ามาหาเสื่อมานั่งปูกัน
หอบเสื่อหอบผ้ามา
ว่าเป็น ความคิดที่ดีนะครับหรือว่าจะเป็น หนุ่มสาวนะเข้ามา
ใช่ช่วงนี้รถก็ทยอยเข้ามาเยอะมากเลยค่ะ
ใช่ครับ
ตั้งแต่เราเดินเข้ามารถเยอะมากใช่ไหมคะครูแบงค์
เพราะว่าวันนี้เป็นวัน
หยุด
อาทิตย์ครับ
ใช่
เป็นวันหยุด
ระวังป้ายอะครูแบงค์ค่ะ ชนไม่ชนออกกล้องเลยเหรอ
เดี๋ยว เอาใหม
เอาให่ม่เอาใหม่เอาใหม่
ครับ เดินกลับไปครับ
เดินกลับไปครับเดินกลับไป
เดินมา
ปึ๊บ อะไรเกิดอะไรขึ้นป้ายเป็นอะไรหรือเปล่าครูแบงค์
แหม เฮ้ยนี่มัน โอ้โหเป็นห่วงผมบ้างก็ได้ครับ
ป้าย อ๋อครับ
เดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่าครับ ไปตามลูกศรมาเลยครับทางเข้า
มีเด็กน้อยครับเล่นห่วงยางอยู่เราไปขโมยห่วงยางเด็กน้อยดีกว่า
จะดีนะ
จะดีนะ มันจะดีนะ
แต่ผมว่าเราไม่ต้องขโมยหรอกครับที่ท้องครูอีฟก็มีอยู่อันหนึ่งครับ
ครูแบงค์ก็มีนะคะท้องครูแบงค์
ไม่มีครับผอมเพรียว
เออจริงเหรอ
ครับ <laughs> มาครับมาถึง
เรา สะพาน
สะพานทางด้านขวาจะมีแผนที่นะครับ
อีกแล้วครับ
เป็นแผนที่เขากลัว นักท่องเที่ยวเดินหลงนะครับ
ของอุทยานวังตะไคร้นะครับ ชื่อ วีบ
ครับเรามาดูข้างๆด้วยครับตรงนี้คือเป็นการเตรียมพร้อมก่อนเล่นน้ำ
ทำไงบ้างคะครูแบงค์
ไม่ลงเล่นน้ำในเขตห่วงห้ามเขาจะมีเขตห่วงห้ามจะมีปักป้ายไว้นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็จะไม่ปีนป่ายตามหน้าผาซึ่งตอนนี้ตอนเด็กผมเคยครับผมไม่รู้ว่ามันมีทางเดินขึ้นผมก็ปีน
เคย อ๋อแล้วหน้าตาครูแบงค์ก็จะเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมเพราะตกหน้าผาใช่ไหมคะ
ใช่เพราะล่วงตกลำผาลงไม่ใช่ เอาละครับไม่หยอกล้อการบริเวณแอ่งน้ำไม่สวมเสื้อผ้าเปียกน้ำ ในน้ำที่เย็นนานๆเพราะอาจจะ เกิดตะคริวนะครับ
ตะคริวหรือตะไคร่คุณแบงค์
แล้วก็ ตะคริว เอาละครับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็ถ้าหากว่าตกลงไปในน้ำ ถ้าเกิดว่าเรากินเนี่ยเวลาเราตกลงไปในน้ำเนี่ยมันก็จะทำให้เราไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ครับ
ใช่ครับ
ครับ ต่อไปก็คือมันสังเกต ลักษณะของสายน้ำครับ
เพราะว่า
ว่า น้ำมาเนี่ยแรงหรือเปล่าหรือว่าจะมีน้ำป่ามีน้ำอะไรมาหรือเปล่าใช่
น้ำสีเปลี่ยนหรือเปล่าคะครูแบงค์
ถ้าเกิดว่าน้ำสีน้ำตาลมานี้ให้รีบขึ้นทันทีน้ำตาลแดง
น้ำตาลแดงเพราะว่าน้ำป่าจะมาแล้ว
น้ำป่ากำลังจะมาครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยครับ
อ่า ครับผม
หยุดบ้างก็ได้นะ
ไม่หยุด อ้าว ตรงนี้ไหมคะ
ครับ
แหมกล้องแทนเลย อันนี้ช่วงนี้น้ำกำลังน่าเล่นเลยค่ะเพราะว่าฝนก็ตกเป็นระยะระยะ เนาะตกมาหลายอาทิตย์ต่อกันประมาณหลายอาทิตย์แล้วแล้วน้ำก็ใสแล้ว ตอนแรกนะที่เรามาน้ำยังขุ่นอยู่เลยแล้วตรงนี้สามารถล่องห่วงยางแล้วก็
อืม
ไหลลื่นลงไปได้เลย
เหมือนเป็นการล่องแก่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแต่สนุกแต่ล่องแก่งสนุกกว่านะ
อ๋อล่องแก่งสนุกต้องเป็นล่องแก่งของ
ภูมิล่องแก่งเท่านั้น
นี่ของครูอีฟเองครับไม่ค่อยจะขายของเลยนะครับ
ไม่ค่อยจะขายค่ะ
ครับตอนนี้ก็เรามาทานไอติมครับไอติมสูตรหนึ่งด้วยครับ
กำลังเลือกไม่ถูก เลือกไม่ถูกเลยครับ
จะมีกะทิสดรวมมิตร10 บาทเท่านั้นครับ เรากำลังไปไหนกันครับเนี่ย
อร่อยมาก เดินไปเรื่อยแม่รถชนค่ะคุณแม่ รถมา
รถมานะครับ มี
เนี่ยค่ะสองแถว สองแถวเนี่ยจะเป็นขาประจำเลยของทุกน้ำตกในนครนายก เราผ่านไปผ่านมาเราจะแต่สองแถวเท่านั้นทั้งยิ่งมีเครื่องเสียงแบบไหนมีไส้เดือนรูดอย่างเงี้ย
มีไส้เดือนรูด
ไอ้ยะ เห็นแล้วเพลินตาดียิ่งนะ
นี่ครูอีฟชอบแนวนี้ใช่ไหมครับ
ลุ้นเขาว่าแม่งจะตกเมื่อไหร่วะ
อ๋อ
แกะตก ใช่
เอาละครับตอนนี้ก็ นี้เราเดินมาเรื่อยๆนะครับก็มาเจอสะพานเข้า
สะเพียน
สะพานตรงนี้ สะพานตรงนี้ครับไป เดินไปเรื่อยๆก็จะเป็นข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งแต่ว่าก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษครับก็คือเป็นสถานที่ให้เราพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็ไปเล่นน้ำกัน ซึ่งสำหรับใครที่คิดว่าเอ้ยมากลัวว่าร้อนอะไรเงี้ยผมว่าที่เนี่ย เย็นสบายชื่นใจเพราะว่าต้นไม้เนี่ยขึ้นเต็มไปหมดเลยครับต้นเล็กต้นน้อยเต็มไปหมด ตรงนี้จากที่เห็นครับลองแพนดูครับตรงนี้ไม่มีตรงไหนที่แบบ รู้สึกว่าเฮ้ยมันร้อนมันมีแต่แดดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เย็นมาก
เพราะว่าตรงนี้จะเป็นต้นไม้โอ้โหมองดูแล้วก็เย็นตาดีครับ ไปนั่งตรงนู้น
ตอนนี้จะเป็นโซนสระเด็กครับเพราะว่าน้ำจะตื้น แล้วก็มีแต่หิน
เอาละครับก็ เราก็ข้ามสะพานมาแล้วครับนี่เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นดีกว่าตรงศาลาตรงนู้นครับ
เอาละค่ะเรามานั่งอยู่ที่ศาลาเนาะ
อ๋อ ศาลาครับ
ใช่ครับหลังจากที่บ้านนี่เองอยู่ห่างจากนี่ไม่ถึง2 กิโลก็ยังไม่ค่อยที่จะได้มาเที่ยวในอุทยานนี้สักเท่าไหร่ถือว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่2ในชีวิต ที่ได้เข้ามาในอุทยานแห่งนี้นะคะซึ่งเข้ามาก็ ครั้งนี้ก็น้ำเยอะค่ะปกติจะน้ำน้อยมากถือเป็นโชคดีอย่างหนึ่งที่มาถูกวันนะคะครูแบงค์
ครับใช่ครับ
ข้างหลังเขาก็จะเห็นเขาล่องหุ่นยางแล้วเราก็อยากลองบ้างอ่ะเพราะว่าแบบน้ำมันเย็นอ่ะ
อ๋อ แต่ล่องห่วงยางไม่สนุกเท่าล่องแก่งใช่ไหมครับ
ใช่ไหมครับต้องไม่สนเท่าล่องแก่งเอาล่องแก่งสนุกกว่า
ต้องล่องแก่งอะไรครับ
ล่องแก่งนี่พูเป็นล่องแก่งเท่านั้น
นี่ขายของกันดีแล้วครับสองพี่น้องคู่นี้
หายแล้ว 2 ช็อตแล้ว ล่องไปเรื่อยที่ถ้าสมมติเราไม่รู้จักฝั่งรู้จักที่เกาะเนี่ยเราอาจจะไหลไปถึงแม่น้ำบางปะกงเลยก็ได้นะ
อ่า โอ้นี่ไปถึงนู่นเลยเหรอครับ
การแรกครับเราต้องระมัดระวังเพราะว่านี่มันออกสายเส้นนครนายกเนาะเส้นนครนายกมันก็จะไหลไปเรื่อยๆ
อ๋อ มันจะไหลไปเส้นปทุมไปกรุงเทพหรือเปล่าครับ
ฮะ
ไม่ใช่นะไม่ใช่
อันนี้ก็ไม่รู้อ่ะเราไปล่องกันไหมคะคุณแบงค์
ครับไอยตอนนี้ผมคิดว่า ยังไม่อยากลงน้ำครับเป็นโรคกลัวน้ำอยู่ครับ
มันอ๋อโดนหมากัดมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวเราไป
มี เสียงหวีดร้องด้วยไม่ใช่ชะนีป่าที่ไหนนะ
มีเซ็ง ไม่ใช่ครับไม่ใช่ชะนีครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่าเนาะ
ครับไปเลยครับ
หายเหนื่อยแล้ว
ครับ
ข้างหน้าจะเป็นฝายนะคะ ฝายน่าเล่นมาก เพราะส่วนมากคนก็จะมาเล่นอยู่ตรงนี้เพราะว่า ข้างในน้ำมันจะลึกหน่อย
ครับ
กำลังเล่นไม่ค่อยมีหินเท่าไหร่ไม่เหมือนกับร่องอย่างเงี้ยมันก็จะมีหินบ้างโขดหินบ้างถ้าคนเราหลบไม่ถูกเหลี่ยมอ่ะ เขียวแน่นอน
ครับผม มันก็เป็นเหมือนประสบการณ์ชีวิตของคนเราใช่ไหมครับ
ถ้าเราเล่นอยู่ตรงฝายครับมันก็เหมือนเล่นอยู่บนอ่างนั่นแหละ
อืม
แล้วถ้าก็ถลายลงมา
อย่างงั้นถ้าเกิดว่าเรามาเล่นอยู่ในฝ่ายนี่คือเล่นอยู่ในอ่างที่บ้านก็เหมือนกันใช่ไหมครับ
ไม่เหมือนครับว่าคนเยอะกว่าไอ้ยังมีฝรั่งด้วย
โอ้ย มีฝรั่งนะ ไหนเรารีบไปดูฝรั่งกันครับเร็วไปยิวเร็ว
มีมังคุด ฝรั่งผู้ชายครับ เขาก็จะเอาห่วงยางครับลง้มา
โอ
เหมือนปิงปองนะแม่เดินไหมครับ
ครับ ครับโอ้โหดูเขามีความสุขกันน่าดูครับ
ดูเด็กครับดูเด็กดูเด็ก มีร่องเป็นแพ้อยู่ข้างบน เด็กยังกล้าๆกลัวๆอยู่หัวจะแตกหรือเปล่าเนาะคิดในใจ
อืม มาแล้วมาแล้ว เอาละครับก็เรามาถึงวังตะไคร้กันแล้วแต่ว่ามันจะมีกิจกรรมอย่างหนึ่งครับที่ผมคิดว่าน่าจะลองดูสักครั้งหนึ่งก็คือเป็นกิจกรรมเหินฟ้า100 เมตร ก็จะเป็นลวดสลิงครับอย่างบนครับ
ไปแล้ว
ก็จะไหลไปเรื่อยๆนะครับ จะไปถึงอีกฝั่งหนึ่งก็ พูดถึงเสียวมากไหมก็ไม่ค่อยเสียวมากครับสำหรับคนที่เรียนรอดอมาคงจะรู้ว่าเป็นยังไงครับ
ใช่ไหมคะคุณแบงค์ก็ไม่ค่อยเสียวเนาะ
แต่ว่า ไม่ค่อยเสียวเท่าไหร่ครับ อาจจะรอดอจะเสียวกว่านิดนึงตรงที่มีทหารคอยถีบด้วยครับก็ท่านละ50
ตรงที่ว่า ใช่
บาทว่าต่ำอายุต่ำกว่า9 ปี เล่นไม่ได้นะครับ ห้ามดื่มของมึนเมาขึ้นมาเล่นนะครับ เดี๋ยวจะฟินหนักเข้าไปใหญ่
ครับ ครับ
นะครับก็ ท่านใดที่มาวังตะไคร้ก็มาลองดูสักครั้งหนึ่งครับ
ครับ เถอะ กลับเถอะ
โอเคกลับ ฮัลโหล สวัสดีแหมตอนนี้ เรากำลังจะกลับกันแล้วเพราะว่ารู้สึกเมื่อยแล้วเดินมานานแล้ว ก็ข้างในยังมีอะไรที่น่าสนใจอีก เยอะแยะมากมายที่รอให้ครูทุกท่านนะครับหรือว่าพี่ๆน้องๆทุกคนเนี่ยมา ดูว่ามันจะมีอะไรอีก
ติดตาม
นะครับผมจะไม่บอกหมดเพราะว่าที่บอกมาช่วงเพราะว่าโดย จุดประสงค์หลักของเรามาคือมาเล่นน้ำแล้วก็มาอยู่กับธรรมชาติแต่ว่าข้างในเนี้ยมันก็มีมากกว่าน้ำและธรรมชาติ ต้องลองมาดูเองว่ามันจะมีอะไร โอเคตอนนี้ก่อนจะกลับก็ ผมมาครับ ผมก็ไปเจอมีลุงคนนึงแก่ๆคนนึง เขาก็บอกเล่าประสบการณ์นะครับแล้วผมก็ไปได้ยินมา ก็คือเขาบอกว่า เวลาคนเราเล่นน้ำเนี่ยพอขึ้นมาแล้วเนี่ย ขึ้นมาสักพักมากินข้าวกินน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วเตรียมตัวจะกลับแล้ว รู้ไหมครับว่าเขาลงน้ำไปอีกทำไม
มีทำไมครับ
เขาไปเยี่ยวครับ
<laughs>
เอาละครับก็ตรงนี้ก็
ตึงโป๊ะ หามาก
นี่ก็คือวังตะไคร้
อ่า อ่า
ของทริปของเราในวันนี้ก็ครั้งต่อไปจะเป็นที่ไหนก็เดี๋ยวติดตามชมนะครับโอเคครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ